คำขอบคุณจากใจจากพิมปันปันโก้หลังยอดวิวในโลกออนไลน์รวมสูงถึงเกือบ 20 ล้านวิว เป็นซีรีส์ที่มาแรงโดนใจแฟนๆในทุกจังหวะทุกตอนกับเนื้อเรื่องที่ต้องลุ้นตั้งแต่ต้นจนลาจอทีเดียวสำหรับ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตภายใต้โปรเจกต์ CHANGE 2561 Original เรื่องนี้นับเป็นบทเรียนชีวิตที่สอนใจจริงๆว่าคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายและทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุดและเราไม่ควรทำร้ายใครด้วยเช่นกันไม่มีใครรักเรามากเท่าตัวเราเองและเรื่องนี้ขอยกให้เป็น masterpiece ทางการแสดงของพิมพิมประภา เอสเธอร์สุปรีลีลา ปันปันสุทัตตาแบบมงลง 19 โมงพร้อมทัพนักแสดงคุณภาพโก้วศินทร์แบงค์อาทิตย์สี่พฤกษ์ณนภัสที่ตีบทแตกกระจุยเล่นกันจนแฟนๆถึงกับสับสนว่าใครคือคนร้ายตัวจริงกันแน่นับเป็นผลงานการผลิตที่ประสบความสำเร็จอย่างมากของ CHANGE 2561 อีกเรื่องเพราะเรตติ้งตอนจบพุ่งทะลุไปถึง 1.1235 บวก BKK และยอดผู้ชมออนไลน์รวมแล้วเกือบ 20 ล้านวิว อีกทั้งยังได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครจำนวนมากในทุกๆช่องทางนับว่าเป็นการก้าวที่ดีสำหรับปี 2566 ของ CHANGE 2561 ทีเดียว ซึ่งงานนี้เหล่านักแสดงนำยังได้เปิดความในใจถึงซีรีส์ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตนี้มาด้วยว่าพิมพิมประภาแด่รอยยิ้มที่เศร้าที่สุดของควีนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดจนจบนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตโก้วศินทร์จบละเนอะ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Till next time ปันปันสุทัตตาจบแล้วขนลุกเปลี่ยนชีวิตขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะคะในที่สุดก็รู้แล้วนะว่าใคร